สวัสดีค่ะสาวๆ กลับมาเจอกันนะคะกับคลิปนี้นะคะ ตามสัญญาที่บอกไว้ค่ะว่าจะมาทำการลิฟต์ขนคิ้วให้ดูกันในคลิปนี้นะคะ และนี่ก็คือหลังจากที่ลิฟต์ขนคิ้วแล้วได้ออกมาประมาณนี้เคจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่มีการลิฟต์ขนตากัน คลิปวันนี้ก็จะแอบมารีวิวมาในคลิปนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือขนตาที่ลิฟต์ไว้คราวก่อน แล้ววันนี้ก็ ยังไม่ได้ใช้ที่ดัดขนตาเลย แล้วก็ไม่ได้ปัดมาสคาร่าด้วย แต่ถ้าปัดมาสคาร่าปุ๊บเนี่ยมันก็จะพรึบพรับเหมือนกันนะ แต่ว่าอันเนี้ยเอามาให้ดูเปลือยๆเปล่าๆว่าอันนี้คือไม่ได้ดัดขนตา จนว่ามันโอเคมากๆสำหรับการลิฟต์ขนตาในครั้งนั้นนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ1อาทิตย์ละ มันก็ยังแบบยังคงเด้งอยู่อะจนว่าโอเค work มากๆสำหรับคลิปวันนี้นะคะ จุนก็จะมา DIY Lift ขนคิ้วนะคะ โดยที่ใช้แพ็กเกจตัวเดิมนะ คือตัวนี้นะ Lash Lift นะคะ ที่จุนใช้ในการดัดขนตาคราวที่แล้วค่ะ ซึ่งมันสามารถที่จะใช้ด้วยกันได้นะคะ เดี๋ยว เอาไงดี คือเอางี้ดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา จุนจะไม่ลงรายละเอียดกับ เขาเรียกว่า detail กับตัวนี้มากเนาะว่ามันเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวแต่จะเปิดให้ดูคร่าวๆแล้วกัน ส่วนรายละเอียดอื่นๆน่ะที่ว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างเนี่ยก็ตามไปดูในคลิปที่จูน ลิฟต์ขนตาแล้วกันเนาะนี่นะคะคือหน้าตาของชุดนี้นะคะ ก็มีกาวแล้วก็มีตัวน้ำยา step ต่างๆเนาะแล้วก็อยู่ในนี้นะคะ นี่นะที่จูนใช้คราวก่อน อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวจูนแปะไว้ให้ใครอยากรู้รายละเอียดตัวนี้เดี๋ยวตามไปดูตรงนู้นแล้วกันเนาะ บอกเลยว่าการลิฟต์ขนคิ้วครั้งนี้ง่ายมาก สะดวกสบายง่ายมากๆ ถ้าเทียบกับการลิฟต์ขนตาที่ลำบากลำบนเหลือเกินที่แบบจะทำให้ฉันต้องแบบว่า give up หลายรอบมากๆเลยนะคะ แต่สำหรับการลิฟต์ขนคิ้วง่ายมากสะดวกมากๆ แล้วก็แบบคล่องปรือเลยใครๆก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวตามไปดูละกันว่ามันง่ายขนาดไหน ง่ายจริงๆค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะลิฟต์ขนคิ้วกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็เปิดเมงก่อนนะ ทำหน้าตาให้โล่งโปร่งสบายเพื่อที่ไม่ให้เป็นการรบกวนเวลาเราลิฟต์ขนคิ้วนะคะ step แรกเลยที่จะแนะนำก็คือ แนะนำให้ทำการ trim ขนคิ้วก่อนเนาะ คือแต่งขนคิ้วก่อน คืออย่างขนคิ้วจูนเนี่ยจะเป็นขนคิ้วที่ คือจูนไม่ค่อยกันคิ้วมากค่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบคิ้วเส้นเล็กนะคะ ก็ ชอบให้มันแบบหนาๆแบบชินจังอะไรอย่างเงี้ย รู้จักชินจังกันอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวจูนจะ trim ขนคิ้วนิดนึงแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มเพิ่มขนคิ้วกันค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็ทริมแล้วเบาๆ ขั้นตอนต่อไปก็คือการทำความสะอาดขนคิ้วนะคะ จริงๆวันนี้จุนก็ไม่ได้ทาคิ้วหรอก อันนี้คือแบบไม่ได้ทานะ แต่ก็ที่บอกว่าเราก็เช็ดเอา น้ำมันออกก่อนนะคะ จุนคิดว่าการทำลิฟต์ขนคิ้วอะเราสามารถทำพร้อมกันได้สองข้างนะ จุนคิดว่าอย่างนั้น สังเกตตอนนี้คือแบบ เขาจะนิยมทำการ ลิฟต์ขนตา ไม่ใช่ขนตาขนคิ้ว โอเค คือบางคนอะตรงหัวคิ้วอะมันจะมีความฟูๆที่ออกปะคะ มันจะไม่แบบคมกริบหรือว่าแบบ เนี้ยบเป๊ะอะค่ะ คือการทำให้ตรงหัวคิ้วมันฟูๆ แล้วก็ขนคิ้วฟูๆค่ะ มันจะทำให้เรา ดู ลดอายุลงเนาะ แล้วก็แบบ ดูไม่แต่งหน้าหนักมาก อย่างที่บอกนะคะ วันนี้เราก็จะใช้ชุดเพิร์มตัวเดิมนะ ที่เราใช้ลิฟต์ขนตานะคะ วันนี้เราจะมาลิฟต์ขนคิ้วค่ะ เราจะเริ่มต้นด้วยเจ้ากาวตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะลองใช้ตัวนี้ดู ก็ไม่รู้มัน work ไหม แต่สำหรับขนคิ้วที่จุนบอกไม่ work อะเดี๋ยวลองมาใช้ ที่บอกขนตาไม่ work จะลองมาใช้กับขนคิ้วดูนะคะ แล้วก็ มีตัวนี้เป็นตัวช่วยเหมือนเดิม โอเค เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มด้วยการทาตรง คิ้ว นี่คือกาวนะคะ ทาไปที่คิ้วเลยค่ะ ใครที่คิ้วหนา ขนคิ้วเยอะนะคะ ก็อาจจะใช้กาวในปริมาณ มากจำนวนหนึ่งนะคะ อุ๊เจ็บอะคม ไม่โอเคเลยมันคมจ้ะ คมมากค่ะพี่น้อง ขอเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วกัน อันนี้นะคะ ตอนนี้มันเป็นกาวใช่ไหม เราก็ทำการ ลิฟต์ขึ้นมาอย่างนี้ อุ๊ยตาย มันจะลิฟต์เกินไปไหมเนี่ย ตลก ตรงหางเนี่ยจะคิดว่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องลิฟต์ขึ้น อันนี้คือเป็นไอเดียของจุนเองนะ คือตรงหางเนี่ยค่ะ จุนจะไม่ลิฟต์ขึ้นนะ จุนจะลิฟต์แค่ตรง หัวคิ้วนะคะ work ไหมเนี่ย ตลกมากๆ <laughs> ไหวไหม ตอนนี้นะคะ กาวด้านนี้ก็แห้งแล้วนะคะ ตั้งใจของจุนก็คือจุนจะไม่ จุนเอาแค่แบบหัวคิ้วอะเข้ามาแค่แบบเลยกึ่งกลางไปนิดเดียวเองนะคะ จะไม่แบบ ทำการลิฟต์ทั้งหมด คือบางคนที่จูนเห็นน่ะ คือเขาทำการลิฟต์ทั้งแถบมาจนถึงตรงนี้นะ แต่จูนคิดว่าแบบจูนอยากให้มันแค่ตรงหัวตาจูนก็เลยทำแค่ครึ่งเดียว ถ้าใครที่อยากจะทำทั้งแบบทั้งหมดเลยก็ได้นะ จากนั้นนะคะเราก็มาขั้นตอนที่1กันเลยค่ะ เป็นขั้นตอนของการเพิ่มนะคะ นี่นะคะ อย่างที่บอกว่าจิ้มจุ่มไปเบาๆ แล้วก็ ทาขึ้นไปตรงๆค่ะ หัวคิ้วนะคะ คือพยายามให้เส้นมันตรงเลยนะคะ ตั้งฉากเลยจะดีมากๆ ใช้แรปนะคะ ปิดไว้ ทิ้งไว้ 8-12 นาทีแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เอาแรปไว้นะคะ จูนคิดว่าตอนแรกจูนว่าจูนจะทำสองข้างใช่ป่ะ แล้วจูนก็เปลี่ยนใจไปทำหนึ่งข้าง ตอนนี้เปลี่ยนใจอีกแล้ววัยรุ่นใจร้อน รู้สึกว่าเสียเวลากับการที่จะรอข้างเดียวเนาะ ก็คิดว่าจะทำข้างนี้ตามกันไปเลยนะคะ โอเค ตามกันไปเลยแล้วกัน จะได้เนาะ เสร็จออกมาไล่กัน แล้วก็จะได้เห็นรวมๆว่ามันเป็นยังไงนะคะ รอให้มันแห้งแบบหนึ่งนาทีอะไรประมาณนั้น ตอนนี้จุนก็ คือเขาให้รอ 8-12 นาที แต่จุนคิดว่าจุนจะเอาแค่ 10 นาทีก็พอ ข้างนี้เหลืออีกแป๊บหนึ่งจุนว่าพอข้างนี้ปุ๊บเดี๋ยวก็จะทำ step 2 แล้วก็ตามมานี่ที่ว่า ซ้ายขวาพอดีกันพอนี้กาวแห้งแล้วนะคะ เราก็จะเริ่ม step ที่1ตามกันไปเลย นี่ขนตาตลกมาก โอเคค่ะ ด้านนี้ก็เกือบจะ10 นาทีแล้ว เดี๋ยวจุนจะไป step ที่2เลยละกัน โอเคค่ะ ตอนนี้นะ ด้านนี้ก็ครบเวลาของ step ที่1แล้วนะคะ จุนก็ดึงออก การดึงด้านล่างขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ทำให้ขนตามันยุ่ง ยาส่วนเกินในตอนแรกเนาะ ก็เช็ดออกนิดหน่อย ที่2ก็จะเป็น น้ำยาขวดนี้ number 2 ที่เป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ และเหมือนเดิมนะ พยายาม set up กดจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะคะ เพื่อที่จะทำให้ แนวขนคิ้วมันอยู่ ที่เดิมแล้วก็ไม่ยุ่งนะคะ แบบนี้ กดไว้ โอเค นี่คือ step ที่2แล้วนะ ก็เหมือนเดิมค่ะ รอไปอีกประมาณ 8-12 นาที เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ด้านกลับมาด้านนี้ ยังงงนะคะที่จะทำสองข้างพร้อมกัน เพราะฉะนั้นก็จะแบบสลับสับเปลี่ยนไปนะคะ อย่างที่บอกว่าโอเคจะไป step ที่2นะคะ ก็มีการทำความสะอาด น้ำยาส่วนเกินนะคะ จากขั้นตอนแรกนะคะ พลีชีพมากๆเลยคลิปนี้ ไปเป็นการ apply น้ำยาตัวที่2ในขั้นตอนที่2ค่ะ นี่นะคะ กับน้ำยาสีฟ้าแบบนี้ โอเคก็เหมือนเดิมทิ้งไว้10นาที ด้านนี้ก็ครบ10นาทีแล้วนะคะ ก็แกะออกลิฟต์ขึ้นแบบนี้ เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็ใช้ cotton bud ในการ clean น้ำยาส่วนเกินนะคะ ต่อไปขั้นตอนบำรุงนะคะ ก็คือตัว Essential Oil ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำออยล์สีเหลืองๆแบบนี้ step นี้นะคะจุนก็จะแอบใช้ตัว oil ตัวเนี้ย ในการ clean ไปด้วยนะคะ clean up ไปด้วย เลยไปถึงนี้เลย โอเค พอเรา clean เอา oil นะคะบำรุงคิ้วแล้วก็แอบ clean น้ำยาไปในตัวนะคะ ก็ใช้ อันนี้ใช้อันใหม่ละ นะคะ ในการมา ปัด ขนคิ้วนะคะ ให้เป็นไปในทิศทางที่เราต้องการ ประมาณนี้ คิดว่าเดี๋ยวจุนคงต้อง trim ตรงปลายนี้หน่อยอะเพราะว่ามันตลก โอเค แล้วอีกข้างนึงก็ครบเวลาแล้วเหมือนกันนะคะ ก็ งงเลยสิอยู่ๆก็สว่างขึ้น ขอโทษด้วยนะคะ คือวันนี้แสงมันแบบ พรึบๆพรับๆมา คือเดี๋ยวแดดออก เดี๋ยวแบบแดดก็หายเนาะ จึงจะต้องปรับแสงใหม่นะคะ มันก็เลยดู แสงไม่เท่ากันในคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ ขอโทษด้วยนะคะ ในความมึนงงของท่านผู้ชมที่แบบเฮ้ย เดี๋ยวเธอก็สว่างเธอก็มืด ปรับมาเป็นแสงนี้ก็ดีค่ะ เพราะว่าจะได้เห็นแนวขนตา อุ้ยไม่ใช่ แนวขนคิ้ว ว่ามันแบบออกมาประมาณนี้นะ แต่มันน่าเกลียดตรงที่ว่าจะไม่ได้กันคิ้วนานมากไง คิ้วมันก็เลยแบบ ขนคิ้วไม่เท่ากันไง แต่อันนี้นะคะคือทำให้ดูว่า พอลิฟต์เสร็จแล้วนะ มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ แต่เดี๋ยวจุนขอไปลองเล็มๆก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันว่าถ้ามันเข้าที่เข้าทางแล้วมันจะเป็นยังไง โอเค ขอเล็มขนคิ้วแป๊บนึง และนี่ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะใน step ของการลิฟต์ขนคิ้วในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นที่พึงพอใจนะสำหรับ การลิฟต์ขนคิ้วของจูนในวันนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าจูนโฟกัสแค่ตรงหัวคิ้วแล้วก็มาถึงประมาณตรงครึ่งตรงนี้เองนะคะจูนไม่ได้ลิฟต์มาถึงตรงหางเนาะเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันแต่รู้สึกว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นสำหรับคิ้วเราอ่ะมันคงจะออกมาตลกจูนก็เลยทำแค่หัวคิ้วนะคะ ก็ออกมาประมาณนี้ดูฟูๆดีนะคะ โอเคก็อันนี้คือยังไม่ได้เขียนคิ้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย ตอนนี้เนี่ย อาจจะดูคิ้วจนมันโล้นๆ เพราะว่าในบางส่วนเราก็ต้องแบบแต่ง touch up เอาเนาะ มันก็เลยดูแปลกๆนะคะ ดูแบบไม่ complete เท่าไหร่ เอาเป็นว่าตอนนี้นี่คือคิ้วจริงๆที่ยังไม่ได้แต่ง ออกมาเป็นประมาณนี้ แล้วถ้าเราแบบแต่งหน้าจัดเขาเรียกว่า เขียนปัดขนคิ้วนิดหน่อยนะจนว่ามันน่าจะเข้ารูปกว่านี้ แล้วก็ ตรงหัวคิ้วเนี่ยอย่างที่บอกโอเคชอบค่ะ ลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลย ง่ายกว่าการทำลิฟต์ขนตาแบบ มากๆ เป็นยังไงคะ จึงบอกว่าง่าย ง่ายจริงๆใช่ไหมคะ ไม่ได้โกหกกันเลยนะสำหรับการลิฟต์ขนคิ้วนะคะ อย่างของจูนก็คืออย่างที่บอกแหละว่าเราเป็นคนที่เรากันคิ้วเอง เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ได้สัดส่วนเป๊ะๆเหมือนกับที่เราไปที่ร้าน แต่ก็ออกมาได้ประมาณนี้นะคะ คือบางส่วนอันนี้คือทำเสร็จแล้ว แล้วก็ ใช้ เขาเรียกว่าอะไร เป็นแบบฝุ่น เป็นเขาเรียกว่าอะไร ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่น ก็แค่ปัดเบาๆนะคะ ใช้ ตัวเขียนคิ้วที่เป็นดินสอ จุนก็แค่ตัดตรง curve ด้านล่างแค่นี้ แล้วส่วนข้างบนแล้วก็ใช้ที่เป็นฝุ่น ก็แบบปัดให้มันฟุ้งๆ ให้มันเข้าที่เข้าทางเนาะ เพราะว่าคิ้วจุนเองอ่ะ มันไม่ได้แบบว่า shape มันไม่ได้แบบ perfect เป๊ะนะ มันก็มีบางส่วนที่จุนจะต้องแบบ เติมเข้าไปบ้างนะคะ แต่ว่าในการที่ทำออกมาตอนนี้จุน ชอบมากๆ ชอบอีกแล้ว โอเค ชอบอีกแล้ว รู้สึกว่าประสบความสำเร็จอีกแล้วกับการลิฟต์ขนคิ้วด้วยตัวเอง รู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็มีความเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะ ตรงนี้นะคะ ก็อย่างที่เห็นว่าตรงหัวคิ้ว มันจะมีความตั้งขึ้น นะคะ จะมีความตั้งขึ้นแบบนี้ เห็นไหม คือก็จะดูขนคิ้วเยอะขึ้น ดูขนคิ้วฟูขึ้น และก็ดู เขาเรียกว่าเหมือนดูเด็กลงอ่ะ ไม่รู้คิดไปเองไหม ที่ทำคิ้วประมาณฟูๆเนี่ย เฮ้ย หน้าตาเขาดูเด็กลงนะ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของว่าทำไมถึงจะอยากลิฟต์ขนคิ้วนะคะ ที่จูนทำเสร็จแล้วเนี่ย ถามว่ามีเคือง มีแสบอะไรไหม ไม่มีนะคะ ไม่มีเคือง ไม่มีแสบ นอกจากซะว่าตอนที่เราใช้ไอ้ แปรงตัวเนี้ยช่วยในการ จัดทรงของคิ้วนะคะ บางคนน่ะ ถ้าแบบ คุณกดมากเกินไป คือตั้งใจในการแบบกรีดมากเกินไปอะค่ะ เวลาเราทำการ apply ไอ้น้ำยาลงไปมันอาจจะมีเคืองมีแสบจี๊ดๆอะเพราะว่าเหมือนกับเราไปถูมันเนาะ มันเลยทำให้เกิดการระคายเคืองเบาๆอะค่ะ แต่สำหรับจูนแล้ว ไม่แสบ ไม่ร้อน ไม่คันนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยแดงตรงรอบๆบริเวณที่ทำอะค่ะ คือบางคนที่แอบเห็นบางคนที่เขา ทำใน YouTube เนาะ บางคนเขาจะมีรอยแดงๆปื้นๆอยู่ อันนั้นจูนก็ไม่แน่ใจว่าคือเขาแพ้หรือว่าเพราะเขาแบบกดแรงเกินไปเนาะ ก็คือคำแนะนำคือไม่ต้องกดแรงมากนะคะ ก็เบาๆมือหน่อยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเอามาฝากกันประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าสาวๆจะสนุกกับการลิฟต์ขนคิ้วด้วยตัวเองนะคะ ง่ายมากๆด้วย แล้วก็สามารถทำซ้ำได้หลายครั้งมากๆนะคะ และที่สำคัญคือตัวนี้ซื้อมาทีเดียวทำได้ทั้งลิฟต์ขนตาแล้วก็ลิฟต์ขนคิ้วค่ะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ รับรองว่าจูนจะมีอะไรดีๆ น่าสนใจสนุกๆมาฝากอีกแน่นอนนะคะ โอเคไปแล้วกับการลิฟต์ขนคิ้วในวันนี้ บอกเลยว่าชอบมากๆ ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูแลตัวเองนะคะ สาวๆทุกคน บ๊ายบาย